สามอาการเตือนโรคหัวใจมาวันนี้มาพูดถึงอาการเตือนที่บ่งบอกว่าเราอาจจะมีโรคหัวใจซ่อนอยู่ใช่ไหมครับอาการแรกเลยการแน่นหน้าอก อาการแน่นหน้าอกอย่างที่บอกว่าในช่องอกเราเนี่ยมีอวัยวะภายในที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นเป็นปริมาณมากหลอดอาหารกระเพาะอาหารเยื่อหุ้มปอดชายโครงกล้ามเนื้อต่างๆแล้วก็มีหัวใจใช่ไหมครับอาการที่แน่นหน้าอกที่มีความจำเพาะเจาะจงกับโรคหัวใจก็จะเป็นอาการแน่นหน้าอกตรงกลางจะไม่เยื้องไปซ้ายหรือขวานะครับ อาการเนี่ยจะมีอาการแน่นมากกว่าเจ็บมีร้าวไปที่กรามหรือว่าร้าวมาที่ต้นแขนด้านในซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้จะเป็นมากขึ้นเมื่อเราออกแรง เพราะว่าพอเราออกแรงเนี่ยเลือดก็ต้องการไปเลี้ยงหัวใจมากขึ้นในขณะที่เส้นเลือดมันตีบเนี่ยเราก็จะมีอาการแน่นหน้าอกมากขึ้นนั่นเองครับ อาการที่สองอาการเหนื่อยง่ายใครก็เหนื่อยง่ายได้ถูกไหมครับเครียดเอยนอนไม่พอทำงานหนักแต่อาการเหนื่อยง่ายในโรคหัวใจจะมีความจำเพาะเจาะจงมากขึ้นหรือมีความเป็น objective finding มากขึ้นก็คือ อาการเหนื่อยนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตประจำวันที่อย่างมีนัยสำคัญ เช่นเดิมเราเคยเดินขึ้นบันไดได้สองชั้นหรือหนึ่งชั้นเคยเดินขึ้นสะพานลอยได้หนึ่งชั้นแล้วเดินได้น้อยลงเช่นต้องหยุดพัก เดินไปได้ครึ่งทางต้องหยุดพักทุกครั้งเลย เดิมเคยอันนี้ที่เจอจริงๆก็เคยวิ่งได้วันละห้ากิโลตอนนี้สองร้อยเมตรก็ต้องหยุดพักไม่ไหวละ เนี่ยจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญถูกไหมครับอาการเหนื่อยแบบนี้ก็จะมีความจำเพาะเจาะจงกับหัวใจมากขึ้นแล้วมีความ progress หรือมีความเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อผ่านระยะเวลาเช่นอันนี้เคสจริงเขาบอกว่าเดิมวิ่งได้ห้าโลตอนนี้วิ่งได้สามโลอีกเดือนสุดท้ายวิ่งได้สองร้อยเมตรเนี่ยอันนี้ก็มาปรึกษาเรื่องโรคหัวใจเช่นเดียวกัน อันอาการสุดท้ายก็คือเรื่องอาการเป็นลมโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการเป็นลมหน้ามืดหมดสติเนี่ยเจอได้ในคนทั่วไปนะบางคนเปลี่ยน position หรือเปลี่ยนท่าทางเร็วๆเช่นจากเดิมนอนลุกขึ้นมานั่งแล้วลุกขึ้นยืนอย่างเงี้ยแล้วเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่พอเพราะว่าเราร่างกายเรา upright หรือชันขึ้นใช่ไหมครับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ สมองบริเวณที่มีผลต่อการมองเห็นมันได้รับได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่พอเราก็หน้ามืดใช่ไหมครับจนถึงหมดสติเป็นต้น นะครับแต่ในคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย อาการที่สำคัญก็คือมันจะเกิดในระยะเวลาที่มัน ในเวลาที่มันไม่ควรจะเป็นเช่นเรานั่งดูทีวีอยู่ขณะพักไม่มีอะไรเลยอยู่ดีก็ใจสั่นแล้วก็เกิดภาพเบลอหน้ามืดแล้วก็หมดสตินะเรานั่งดูทีวีนั่งทานอาหารอยู่มันไม่ควรจะเกิดไง ทีนี้อาการที่เราหมดสติหรือเป็นลม หรือหน้ามืดในเวลาที่เราที่มันไม่ควรจะเป็นอันนี้ก็บ่งบอกว่า อาจจะมีโรคหัวใจซ่อนอยู่อย่างไรก็ตามในในสามอาการที่บอกมาเนี่ยนะทั้งเจ็บหน้าอกเหนื่อยง่ายแล้วก็เป็นลมเนี่ยทั้งสามอาการเนี่ยสามารถเกิดได้ในโรคอื่นๆด้วย แต่ถ้ามันมี อาการหรือมีความจำเพาะอย่างที่บอกมาข้างต้นเนี่ยต่อให้ไม่ใช่โรคหัวใจนะ ก็ควรจะหาสาเหตุอยู่ดีว่าเป็นจากโรคอะไร เช่น สมมติบางคนเป็นลิ่มเลือดอุดตันในปอด อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือบางคน เป็นโรคลมชักแล้วหมดสติอย่างเงี้ยครับ มันก็มีอาการคล้ายๆเป็นลมเช่นเดียวกัน แต่ยังไงก็ตามมันก็เป็นโรคที่มันควรจะหาสาเหตุเช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็ฝากไว้สามอาการหลักๆที่เป็นสัญญาณเตือนของโรคหัวใจครับ สวัสดีครับ